Hi student สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะ เราจะพบกันในเรื่อง numbers นะคะ ก็คือจำนวนตัวเลขนั่นเองนะคะ ตั้งแต่ 1 to 10 ก็คือ 1 ถึง 10 นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูนะคะว่า ภาพแคนตัสของครูจะขึ้นมากี่รูป แล้วช่วยคุณครูตอบนะคะว่ามันคือจำนวนอะไร พร้อมแล้วนะคะ มาแล้วค่ะเด็กๆแคนตัสครูมาแล้ว ก็คือ one เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 1 ค่ะ ต่อไปนะคะ ลองดูให้ดี ว้าว มาแล้ว ขึ้นมาแล้วจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ two ก็คือเท่าไหร่คะ 2 ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ one two three three นะคะ เท่ากับ 3 นั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ออกเสียงตามกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ one two three four ใช่ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ four เท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาค่ะ one two three four five เท่าไหร่คะเด็กๆ five เท่ากับ 5 Good job เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ อ้าว คราวนี้ไม่มีรูปภาพ คุณครูขึ้นข้อความมาก่อน คำนี้ออกเสียงว่า six six ลองมาดูนะคะว่าเราจะมีทั้งหมดกี่ภาพ ว้าว มาแล้วค่ะ ก็คือ 6 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคราวนี้นะคะ seven seven จะมีด้วยกันกี่ภาพนะ seven one two three four five six seven จำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ 7 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ eight eight มาดูกันค่ะว่าแคนตัสครูจะมีด้วยกันกี่ภาพเอ่ย ว้าว มาแล้ว one two three four five six seven eight eight คือ 8 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ลองช่วยคุณครูดูนะคะว่าคำว่าอะไรเอ่ย nine nine ลองดูต้นแคนสตั๊ดครูนะคะ ลองช่วยคุณครูนับนะคะ one two three four five six seven eight nine ก็คือเลข 9 นะคะ Good job ต่อไปนะคะ ten ten ลองดูนะคะว่าจะมีต้นแคนสตั๊ดกี่ลูก ลองช่วยคุณครูนับนะคะ one two three four five six seven eight nine ten ten เท่ากับจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ จากที่นักเรียนนะคะ ทบทวนกันเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะให้นักเรียน open your workbook page 9 open your workbook page 9 เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 9 นะคะ อาจจะเขียนว่า 1 to 10 คำสั่งนะคะเขาบอกว่า write the next numbers write the next numbers ก็คือให้เขียนเลขถัดไปนะคะ ให้เขียนจำนวนถัดไป นักเรียนดูเจ้าหนอนตัวแรกนะคะ คุณครูมีมาให้คือเลข1นะคะ ก็คือ one one เราต้องเติมจำนวนอะไรคะ two กับ three ก็คือเลข 2 กับเลข 3 นะคะ ในตัวหนอนนะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ ส่วนที่เป็นข้อความนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ลองดูนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ก็คือเราจะได้จำนวน one two three ลองดูเจ้าหนอนตัวที่2สิคะ มีเลขอะไรอยู่คะเด็กๆ เลข 5 นะคะ ก็คือ five five ต่อจากเลข 5 จะเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ ก็คือ six seven ใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนตัวอักษรนะคะจำนวนภาษาอังกฤษให้ถูกนะคะ ก็คือต้องเขียนคำว่า seven นะคะ ต่อไปเจ้าหนอนตัวที่ 3 ค่ะ มีเลข 3 อยู่ค่ะ ก็คือต่อจากเลข 3 เราจะเป็นเลขอะไรดีคะเด็กๆ ก็คือเลข 4 กับเลข 5 เพราะฉะนั้นจำนวนภาษาอังกฤษเราก็จะได้เป็น three four five โอเคนะคะ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ นักเรียนดูข้างล่าง ผู้ปกครองรบกวนช่วยเด็กๆดูด้วยนะคะ Write the numbers write the numbers ให้นักเรียนนะคะ เขียนตัวเลขลงไปนะคะเช่นข้อหนึ่ง one ก็คือเขียนเลขอะไรคะ เลข 1 นะคะ ต่อไป three three เลขอะไรดีคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ก็คือเลข 3 นั่นเอง ต่อไปนะคะ อ่านว่า two two นักเรียนจะเติมอะไรดีคะเติมเองนะคะ ต่อไป Five five เลขอะไรกันดีคะเด็กๆลองเติมกันนะคะ ต่อไป six six จำนวนต่อไปนะคะ ten ten จำนวนต่อไปค่ะ four four จะเป็นเลขอะไรดีคะ ต่อไปนะคะแถวสุดท้ายนะคะเด็กๆ eight eight จำนวนต่อไปค่ะ nine nine เลขอะไรดีคะ nine คำสุดท้ายค่ะ seven seven เลขอะไรคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะทำให้เรียบร้อยทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้ Goodbye, see you later.